ในวันที่เป็นฤกษ์งามยามดีที่อยากจะเสี่ยงโชคนั้น เทียนผีพนัน108นับเป็นเทียนที่เหมาะสมมีพลังในการที่จะคว้าเอาโชคเอาชัยเข้ามาแก่ผู้ที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนได้เทียนผีพนัน108นั้นน่ะจะนำชื่อนะมาประสิทธิ์ลงในเทียนนะ1เล่มเนี่ยต่อ1คนที่จะมีชื่อประสิทธิ์ลงไปแต่ถ้าใครที่อยากจะเน้นๆแรงๆเลยให้ส่งชื่อสกุลมาแล้วแจ้งว่าอยากจุดเทียนผีพนันแบบเต็มสูตรเทียนผีพนันเต็มสูตรนะดูขนาดก็รู้ว่าที่ขนาดใหญ่กว่ากันเนี่ยเพราะเต็มสูตรอย่างไรเล่า จะนำเอาชื่อสกุลเนี่ยมาเขียนลงในกระดาษยันนะเป็นยันที่เกี่ยวเนื่องกับการเสี่ยงโชคโดยตรงพันล้อมเข้าไปนะพันล้อมเข้าไปจนเป็นลักษณะของไส้เทียนที่มีชื่อและมียันทางด้านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภพันอยู่แล้วเอาลักษณะของเทียนที่เป็นแผ่นแบบนี้พร้อมกับสายสิญจน์108เส้นพลังสูงสุดเอามาพันจนกลายเป็นเทียนผีพนันเต็มสูตร499ดังนั้นเลือกเองอยากได้เทียนผีพนัน108หรือเต็มสูตร499เลือกได้เลย